การแข่งขันคีตะมวยไทยสู่นานาชาติรายการ WMC คีตะมวยไทย Thailand Championship เฟ้นหาทีมแชมป์กับรองแชมป์ไปโชว์ในเวทีระดับโลกที่ซาอุดิอาระเบียแล้วก็ตุรกีค่ะ การแข่งขันคีตะมวยไทยสู่นานาชาติรายการ WMC คีตะมวยไทย Thailand Championship มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ จัดกันที่บริเวณลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพมหานคร โดยสมาคมกีฬามวยไทย หรือว่าคีตะมวยไทย เค ไอ เอ็ม เอ ได้รับการจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ จึงได้มีการร่วมมือกับหลายภาคส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นกรมพละศึกษา สภามวยไทยโลกในพระบรมราชูปถัมภ์ สหพันธ์มวยไทยนานาชาติ และสมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นค่ะ สำหรับทีมชนะและรองชนะเลิศจะได้สิทธิ์ไปแสดงเผยแพร่กีฬาชนิดนี้ในการแข่งขันการต่อสู้โลก หรือว่า World Combat Games มวยไทย Championship ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย รวมถึง World Youth มวยไทย Championship ที่ตุรกีนะคะ นอกจากนี้วันที่ สิบสอง พฤษภาคมในการประชุมผู้บริหารสหพันธ์มวยไทยนานาชาติหรือ อิฟมา จะมีการผลักดันนำเอาประเด็นคีตะมวยไทยเข้าบรรจุเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร เพื่อโอกาสก็คือจะได้จัดแข่งขันในระดับนานาชาติค่ะ เป้าหมายแรกของเรานะคะ เตรียมจัดศึกใหญ่เลยคีตะมวยไทย World Championship Bangkok Thailand ในมหกรรมวันมวยไทยเทิดไทยองค์ราชันวันที่ หนึ่งถึงเก้า กุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ ส่วนการแข่งขันมี สิบสอง ทีมเข้าร่วมทีมแชมป์ตกเป็นของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตเพชรบูรณ์ รองแชมป์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสองค่ะ